สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MindSet ปลุกพลังในตัวคุณ ที่นี่เราจะมาปลดล็อกความคิด ต่อยอดพลังในใจคุณ ให้พร้อมลุยไปกับทุกความท้าทายในชีวิต ถ้าคุณพร้อมแล้ว กดติดตามไว้เลย แล้วมาเริ่มปลุกพลังตัวเองไปด้วยกันครับ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง เลิกใช้ชีวิตด้วยการโกหก บางทีคุณอาจทำอยู่ โดยไม่รู้ตัว มีอะไรบ้างไปฟังกัน 1. โกหกคนอื่นกับโกหกตัวเอง ฟังเผินๆเหมือนเป็นแค่เรื่องของความจริงที่ไม่ถูกพูดออกมา แต่ถ้ามองลึกลงไป มันคือสองรูปแบบของการทำร้าย ทั้งต่อความสัมพันธ์ที่เรามี และต่อตัวตนที่แท้จริงของเราเอง ซึ่งเมื่อเอามาเทียบกันแล้ว การโกหกตัวเองนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า เพราะมันไม่ใช่แค่การบิดเบือนความจริงชั่วคราว แต่เป็นการใช้ชีวิตโดยไม่มีพื้นฐานของความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว การโกหกคนอื่น เราทำเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ ปิดบังความผิด หรือแม้แต่เพื่อรักษาน้ำใจบางคนในช่วงเวลาหนึ่ง มันอาจจะผิด แต่มันยังเป็นสิ่งที่เราแยกออกจากตัวตนของเราได้ เรารู้ว่าเรากำลังโกหก เรารู้ว่าสิ่งที่พูดออกไปไม่จริง และวันหนึ่งเรายังมีโอกาสจะพูดความจริงเพื่อเยียวยาได้ การโกหกคนอื่นเป็นเหมือนเสื้อคลุมที่ถอดออกได้ ถึงจะทำร้ายคนฟัง แต่ยังมีทางแก้ มีเวลาทบทวน และยังรู้ว่าความจริงอยู่ตรงไหน แต่การโกหกตัวเองมันต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เพราะมันคือการตัดสายตาไม่ให้มองเห็นความจริงทั้งที่มันอยู่ตรงหน้า มันคือการบอกตัวเองซ้ำๆว่าทุกอย่างโอเค ทั้งที่ลึกๆข้างในรู้ดีว่าบางอย่างกำลังผิดไป มันคือการเอาความกลัว ความไม่กล้ายอมรับ หรือความเจ็บปวดมาปิดหูปิดตาตัวเอง ยิ่งโกหกนานเท่าไหร่ สมองจะเริ่มปรับตัวให้เชื่อว่าคำโกหกนั้นคือความจริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการหลงทาง คนที่โกหกตัวเองจะเริ่มวางแผนชีวิตบนพื้นฐานที่ผิด เช่นคนที่เชื่อว่าตัวเองยังรักงานที่ทำอยู่ ทั้งที่จริงๆแล้วหมดไฟไปนานแล้ว จะยังฝืนทำงานนั้นต่อไปโดยไม่เคยถามใจตัวเองจริงๆว่าต้องการอะไร สุดท้ายก็หลงอยู่ในเส้นทางที่ไม่มีวันทำให้มีความสุข หรือคนที่โกหกตัวเองว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ยังไปต่อได้ ทั้งที่ทุกวันมีแต่ความเจ็บปวด ก็จะอยู่ต่อทั้งที่รู้ว่ากำลังเสียศักดิ์ศรี ความฝัน และเวลาชีวิตไปทีละนิด น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อเราหลอกตัวเองซ้ำๆ เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ นี่คือกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะคนที่โกหกตัวเองจนชิน จะเริ่มคิดว่าเขาไม่ได้โกหกอะไรเลย เขาจะใช้คำพูดอย่าง ฉันโอเคแล้ว ฉันไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่ม ฉันไม่เก่งพอจะทำสิ่งนั้น และเขาจะปิดประตูความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไปโดยไม่รู้ตัว ที่ร้ายคือ มันไม่ใช่แค่ทำให้เราหยุดพัฒนา แต่มันทำให้เราเดินห่างจากชีวิตที่เราควรจะมีขึ้นทุกวัน ตัวอย่างที่ชัดเจนคือคนที่รู้สึกไม่พอใจกับตัวเองอยู่ลึกๆ แต่กลับพยายามบอกตัวเองว่า เขารับได้กับตัวตนตอนนี้ ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่พัฒนา เพราะชีวิตก็โอเคอยู่แล้ว แต่ในความจริง เขารู้สึกอิจฉาคนอื่นที่กล้าทำ กล้าเปลี่ยน กล้าลองสิ่งใหม่ เขารู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองแบบไม่มีเหตุผล และทุกวันเหมือนใช้ชีวิตแบบไม่มีแรงจูงใจเลย ทั้งหมดนั้นคือสัญญาณของการหลอกตัวเองว่าทุกอย่างดี ทั้งที่ในใจยังไม่เคยรู้สึกว่าเพียงพอจริงๆ หรืออีกกรณีหนึ่งคือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิมๆมานาน แล้วบอกตัวเองว่า เขารักแฟนมาก ยังไงก็จะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ ทั้งที่ความจริงทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันมีแต่ทะเลาะ เงียบใส่กัน ไม่ฟังกัน ไม่เหลือความรู้สึกดีๆ แบบเดิมอีกแล้ว แต่เขาเลือกจะโกหกตัวเอง เพราะกลัวการอยู่คนเดียว กลัวต้องเริ่มใหม่ กลัวเจ็บจากการยอมรับว่าทุกอย่างมันจบไปนานแล้ว และนั่นทำให้เขาทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข โดยเชื่อว่าตัวเองยอมรับมันได้ ทั้งที่ลึกๆแล้ว เขาเจ็บทุกวัน สุดท้ายชีวิตที่โกหกตัวเองคือชีวิตที่ไม่สามารถเดินหน้าได้จริง ๆ เพราะมันไม่ได้ยืนอยู่บนความจริง และเมื่อเราไม่ยอมรับความจริง ก็ไม่มีทางแก้ ไม่มีทางเปลี่ยน ไม่มีทางโต เพราะเราจะเอาคำโกหกมาปิดตาตัวเองอยู่เรื่อยๆ จนถึงวันที่ถามตัวเองว่าทำไมฉันยังอยู่ที่เดิม ทั้งที่เวลาผ่านไปตั้งนานแล้ว นั่นแหละ คือความน่ากลัวที่สุดของการโกหกตัวเอง มันไม่ใช่แค่คำโกหก แต่มันคือการตัดโอกาสตัวเองจากชีวิตที่ดีขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าทำมันลงไป 2. เมื่อเราหลอกตัวเองนานเกินไป เราจะเริ่มเชื่อว่าคำโกหกนั้นคือความจริง ไม่ใช่เพราะมันเป็นจริง แต่เพราะจิตใจและสมองของเราปรับตัวให้เชื่อสิ่งที่เราย้ำกับตัวเองซ้ำๆ จนกลายเป็นความเชื่อฝังลึกโดยไม่รู้ตัว มันเป็นนกลไกธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการความมั่นคง และลดความขัดแย้งในใจ สมองไม่ชอบความรู้สึกที่เรียกว่าความไม่สอดคล้องกันระหว่างความคิดกับความจริง เพราะมันทำให้เกิดความเครียด ดังนั้นเมื่อมีข้อมูลที่ไม่ตรงกัน เช่นข้างในรู้ว่าไม่โอเค แต่ปากบอกว่าโอเค สมองจะเลือกข้างใดข้างหนึ่ง เพื่อให้เราสงบลง และถ้าเราย้ำฝั่งไหนบ่อย สมองจะเลือกฝั่งนั้น การโกหกตัวเองจึงไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการสร้างกรอบความเชื่อขึ้นมาทดแทนความจริง เราจะเริ่มใช้เหตุผลเข้าข้างตัวเอง เช่นบอกว่าเราไม่ได้ล้มเหลวหรอกแค่ยังไม่ถึงเวลา ทั้งที่จริงเราไม่ได้พยายามเลย หรือเราจะบอกว่าเรายังรักงานนี้อยู่แค่ช่วงนี้เหนื่อย ทั้งที่จริงความรู้สึกหมดไฟมันเกิดขึ้นมานานแล้ว ยิ่งเราพูดแบบนี้กับตัวเองมากเท่าไหร่ สมองจะปรับตัวให้คิดว่ามันคือเรื่องจริง เพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้น เพื่อให้เรารับได้กับชีวิตปัจจุบัน และเพื่อไม่ให้เราต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ความเจ็บ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อยากเจอ เมื่อเวลาผ่านไป ความเชื่อที่ถูกสร้างจากคำโกหกเหล่านี้ จะกลายเป็นหลักฐานของการมองโลกของเรา เราจะใช้มันเป็นตัวตั้งในการตัดสินใจ ใช้เป็นข้ออ้างในการไม่พัฒนาตัวเอง และใช้มันบอกกับคนอื่นอีกทีเหมือนเป็นความจริง เช่นเมื่อมีคนถามว่าเราโอเคไหม เราจะตอบทันทีว่าโอเค ทั้งที่ข้างในยังสับสน แต่เพราะเราพูดแบบนี้กับตัวเองมานาน มันเลยกลายเป็นคำตอบอัตโนมัติ เราอาจไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังพูดไม่จริง เพราะสมองไม่แยกแล้วว่าอันไหนโกหกอันไหนความจริง มันเชื่อไปแล้วว่าสิ่งนั้นคือเรื่องจริง ความน่ากลัวของภาวะแบบนี้คือ เราจะเริ่มปิดกั้นทุกเสียงจากข้างในที่พยายามจะบอกเราว่าอะไรผิดปกติ เพราะถ้าฟัง เราต้องเผชิญความจริง แต่เราหลอกตัวเองมานานจนไม่มีพื้นที่ให้ความจริงเข้ามาได้อีกต่อไป และเมื่อเราตัดการรับรู้ความจริง เราจะไม่เห็นปัญหา ไม่รู้ว่าต้องแก้ตรงไหน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มเปลี่ยนอะไร และสุดท้ายคือกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเคยชินมากกว่าความรู้สึกแท้จริง เราจะเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยเบยไม่มีความสุข แต่ไม่รู้ว่าทำไม เพราะเราตัดความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่รู้สึกกับสิ่งที่คิดออกไปแล้ว ในแง่จิตวิทยา มีกลไกที่เรียกว่า cognitive dissonance หรือภาวะขัดแย้งในความคิด เมื่อสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เรารู้สึกขัดกัน เราจะรู้สึกอึดอัด และโดยธรรมชาติสมองจะหาวิธีจัดการกับความขัดแย้งนั้น หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดคือการเปลี่ยนความเชื่อ ให้ตรงกับการกระทำแทน เช่นถ้าเรารู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิต แต่ไม่อยากเปลี่ยนอะไร สมองจะช่วยเราหาคำอธิบายใหม่ เช่นจริง ๆ แล้วชีวิตแบบนี้ก็ดีแล้ว หรือความสุขไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายหรอก อยู่ที่ความพอใจ ทั้งที่ในใจจริงยังอยากไปให้ไกลกว่านี้อยู่ ลองดูตัวอย่างแบบสมมุติ สมมุติว่าคนคนหนึ่งโตมาในครอบครัวที่ปลูกฝังว่างานราชการคือความมั่นคงคือที่สุดของชีวิต เขาอาจไม่ได้ชอบงานแบบนั้นเลย เขาอยากทำงานศิลปะอยากลองทำธุรกิจเล็กๆ แต่เพราะความเชื่อที่ฝังมาตั้งแต่เด็ก เขาจึงเลือกสอบราชการ เขาอาจเบื่อเหนื่อยไม่สนุกกับงานเลย แต่ทุกครั้งที่รู้สึกแย่ เขาจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีเงินเดือนแน่นอน อย่างน้อยก็มีสวัสดิการดี ความรู้สึกอยากออกอยากเริ่มใหม่ จะถูกกลบด้วยคำปลอบใจที่ไม่ได้มาจากความจริง แต่เป็นเพียงกลไกป้องกันตัวเอง และเมื่อเขาพูดแบบนี้ซ้ำๆหลายปีผ่านไป เขาจะเริ่มเชื่อว่านี่แหละคืองานที่เหมาะกับเขาแล้ว ทั้งที่ลึกๆยังไม่เคยรู้สึกเติมเต็มเลย หรือในอีกตัวอย่าง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข แต่เขาบอกตัวเองว่าคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบ หรือความรักมันต้องใช้ความอดทน เขาเริ่มใช้คำเหล่านี้มาอธิบายความสัมพันธ์ที่จริง ๆ แล้วกำลังทำร้ายเขาทุกวัน ยิ่งอยู่ต่อยิ่งกลบความรู้สึกจริงไว้ลึกขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป เขาจะเริ่มรู้สึกว่าความรักต้องเป็นแบบนี้ และต้องอดทนต้องยอม และจะไม่รู้เลยว่าเขาสามารถมีความรักที่ดีกว่านี้ได้ ถ้าเขาเลิกโกหกตัวเองว่าเขายังมีความสุขอยู่ ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของการที่เราหลอกตัวเองนานเกินไป จนกลายเป็นว่าเราเชื่อคำโกหกนั้นเป็นเรื่องจริง มันไม่ใช่เพราะเราตั้งใจจะหลอกตัวเอง แต่มันเกิดจากความกลัวความไม่อยากเจ็บ และการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในแบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายคำโกหกนั้นไม่ได้ช่วยให้เราปลอดภัย มันแค่ทำให้เราติดอยู่ที่เดิม โดยไม่มีวันไปถึงชีวิตที่เราควรมีได้เลย 3. โกหกตัวเองบั่นทอนศักยภาพระยะยาวแบบที่มองไม่เห็น คือกระบวนการที่ค่อยๆทำลายความสามารถของเราทีละนิด โดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ทันสังเกต และไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันเป็นเหมือนสนิมที่เกาะอยู่ในใจ กัดกินศักยภาพความมั่นใจ และแรงขับภายในจนหมดสิ้น ทั้งที่ภายนอกชีวิตอาจดูปกติ หรือแม้แต่ดูดีอยู่ด้วยซ้ำ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว เพราะความเสียหายเกิดขึ้นในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น แม้แต่เจ้าของชีวิตเองก็อาจไม่ทันสังเกตว่ากำลังหลงทางและหยุดเติบโตไปแล้ว เวลาที่เราหลอกตัวเอง เราจะสร้างเรื่องราวที่ไม่จริงมาอธิบายสิ่งที่ไม่อยากเผชิญ เช่นบอกตัวเองว่าเราไม่อยากประสบความสำเร็จมากนัก เพราะกลัวว่าจะไม่มีเวลาให้ครอบครัว ทั้งที่จริงแล้วเราไม่กล้าออกจาก comfort zone หรือบอกตัวเองว่าเราพอใจกับรูปร่างแบบนี้แล้ว เพราะเราคือเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ทั้งที่ลึกๆแล้วเราอยากสุขภาพดี อยากมั่นใจมากกว่านี้ แต่ไม่อยากเผชิญความลำบากของการเปลี่ยนพฤติกรรม ทุกครั้งที่เราพูดแบบนี้กับตัวเอง เรากำลังลดความสามารถในการเติบโตของตัวเองลงไปทีละขั้น ศักยภาพของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ทันที มันอยู่ในรูปของโอกาสที่เราจะกล้าทำสิ่งใหม่ อยู่ในความคิดที่ลึกที่สุดที่บอกว่าเราทำได้ อยู่ในความฝันที่ยังรอให้ลงมือจริง และอยู่ในพลังที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น แต่เมื่อเราหลอกตัวเองซ้ำๆ ความฝันจะค่อยๆหายไป ความมั่นใจจะค่อยๆลดลง และพลังเหล่านั้นจะเงียบลง จนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเคยอยากทำอะไร เคยเชื่อในตัวเองแค่ไหน ที่น่ากลัวคือการโกหกตัวเองจะสร้างวงจรการหลีกเลี่ยง เช่นหากเราเคยล้มเหลวในการพยายามลดน้ำหนัก แล้วบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้หรอก ร่างกายเราไม่ตอบสนองแบบคนอื่น เรากำลังวางกรอบจำกัดตัวเอง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ กรอบนี้จะกลายเป็นความเชื่อที่กัดกินโอกาสในการลองใหม่ ศึกษาใหม่ หรือปรับวิธีใหม่ แล้วเมื่อมีคนพูดถึงสุขภาพหรือการดูแลตัวเอง เราจะเริ่มต่อต้าน หงุดหงิด หรือพูดประชดไปว่าคนบางคนก็เกิดมาผอมง่ายอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากข้อเท็จจริง แต่มาจากคำโกหกที่เรายอมเชื่อเพราะไม่อยากผิดหวังอีก เมื่อเวลาผ่านไป ความกลัวจะค่อยๆแทนที่ความหวัง ความไม่มั่นใจจะเข้ามาแทนความฝัน และคำแก้ตัวจะกลายเป็นคำตอบของทุกอย่าง เราอาจเริ่มต้นด้วยความสามารถที่เต็มเปี่ยม มีทักษะ มีพรสวรรค์ หรือแม้แต่โอกาสที่คนอื่นไม่มี แต่ถ้าเราหลอกตัวเองว่าเรายังไม่พร้อม เราไม่มีเวลา หรือเราไม่เก่งพอ เราจะไม่มีวันใช้ศักยภาพนั้นออกมาเลยแม้แต่น้อย และที่หนักที่สุดคือ เราจะเริ่มคิดว่าเราไม่มีศักยภาพตั้งแต่แรก ทั้งที่ความจริงมันถูกซ่อนไว้ใต้คำโกหกของเราเอง ตัวอย่างสมมุติเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน สมมุติว่าคนคนหนึ่งเคยอยากเป็นนักพูด เขาเคยพูดเก่งในโรงเรียน เคยได้รางวัล เคยมีคนชม แต่ครั้งหนึ่งเขาพูดพลาดบนเวทีแล้วรู้สึกอายมาก เขาจึงเริ่มบอกตัวเองว่า เขาไม่เหมาะกับงานที่ต้องพูดต่อหน้าคนเยอะ เขาเริ่มปฏิเสธโอกาสที่จะขึ้นเวที เริ่มบอกตัวเองว่า เขาชอบงานเบื้องหลังมากกว่า ทั้งที่จริงในใจเขายังอยากกลับไปอยู่ตรงจุดนั้น แต่เขากลัวจะผิดพลาดอีก เมื่อเขาพูดแบบนี้กับตัวเองไปเรื่อยๆ เขาจะเริ่มเชื่อว่าตัวเองพูดไม่เก่งจริง ๆ แม้ในอดีตจะเคยทำได้ดีมากก็ตาม แล้ววันหนึ่งเมื่อมีคนพูดถึงการพัฒนาทักษะการพูด เขาอาจจะพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องของทุกคน บางคนก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้น เขาเชื่อแบบนั้นแล้วจริงๆ ทั้งที่ศักยภาพของเขายังอยู่ แต่ถูกกลบด้วยคำโกหกที่เขายอมเชื่อเพราะไม่อยากเจ็บอีกครั้ง ในระยะสั้น การโกหกตัวเองอาจทำให้เรารู้สึกดีขึ้น สงบลง หรือหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดบางอย่างได้ แต่ในระยะยาว มันจะทำลายความเป็นไปได้ทั้งหมดที่เราสามารถมีได้ มันจะเปลี่ยนชีวิตที่ควรจะเติบโต เป็นชีวิตที่หยุดนิ่ง ชีวิตที่ไม่กล้าเริ่มใหม่ ไม่กล้าล้มเหลว และไม่กล้าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เพราะคำโกหกได้ฝังลึกลงไปจนกลายเป็นความจริงปลอมที่เรายึดถือแทนความฝันเดิม และเมื่อเวลาผ่านไปนานมากพอ ความฝันจะไม่กลับมาเตือนเราอีกต่อไป เพราะเราปิดประตูใส่มันทุกครั้งที่มันมาเคาะ เราจะไม่รู้สึกว่าขาดอะไร เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราสูญเสียบางอย่างไป แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆ เหมือนเดินบนเส้นทางที่มองไม่เห็นว่าควรไปไหน ทั้งที่ลึกลงไปข้างใน เราเคยรู้ เราเคยอยาก และเราเคยทำได้ แต่เราเลือกหลอกตัวเองว่า เราไม่ต้องการมันอีกแล้ว ทั้งที่ความจริงคือ เราแค่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองเท่านั้นเอง
4.
การโกหกตัวเองทำให้เราตัดสินใจผิดซ้ำๆ เพราะมันทำให้เราเริ่มต้นจากข้อมูลที่บิดเบือน ไม่ใช่จากความจริง เมื่อหลักฐานของความคิดและการมองเห็นตัวเองไม่ตรงกับความเป็นจริง การตัดสินใจใด ๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็จะเบี่ยงเบนตามไปด้วย เราอาจคิดว่าเราตัดสินใจอย่างมีเหตุผล คิดมาดีแล้ว คิดรอบด้านแล้ว แต่ถ้าจุดตั้งต้นคือการหลอกตัวเองว่าบางอย่างดี ทั้งที่ไม่ดี หรือว่าโอเค ทั้งที่ไม่โอเค การตัดสินใจที่ตามมาก็จะกลายเป็นการเดินวนอยู่ในวงจรเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่เคยได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงจริง การโกหกตัวเองยังบิดเบือนระบบความคิดอย่างเงียบๆ เราจะไม่เห็นตัวเลือกใหม่ๆ เพราะคำโกหกปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ ความกล้า และการมองตัวเองในมุมที่ต่างออกไป เราอาจเชื่อว่าเราไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ เชื่อว่าเราไม่เก่งพอจะเลื่อนตำแหน่ง เชื่อว่าเราไม่มีคุณสมบัติพอจะทำสิ่งที่ใฝ่ฝัน เพราะเราเคยบอกตัวเองซ้ำๆแบบนั้น เมื่อมีโอกาสใหม่เข้ามา เราก็จะปฏิเสธโดยไม่ทันคิด ไม่ใช่เพราะมันไม่เหมาะกับเรา แต่เพราะความคิดที่หลอกตัวเองไว้ทำให้เราคิดว่าเราทำไม่ได้ ทั้งที่เราอาจทำได้ดีกว่าที่คิดมาก ความน่ากลัวอีกอย่างคือ การโกหกตัวเองกลายเป็นนกลไกป้องกันความผิดพลาดที่ผิดทาง ทุกครั้งที่เราตัดสินใจผิด แล้วไม่ยอมรับว่าผิด เราจะบอกตัวเองว่า มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น หรืออย่างน้อยก็ไม่เลวร้ายที่สุด หรือเราไม่มีทางเลือกมากนัก คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาด แต่ทำให้เราหลีกเลี่ยงการยอมรับความจริง และเมื่อไม่ยอมรับ ก็จะไม่ปรับ ไม่เปลี่ยน และไม่ระวังเมื่อเจอสถานการณ์คล้ายเดิมอีกในอนาคต วงจรนี้จะกลายเป็นแพทเทิร์นซ้ำๆที่ฝังอยู่ในชีวิต เช่นคนที่โกหกตัวเองว่า ความรักไม่ต้องมีความสุขตลอดเวลา แค่มีใครสักคนก็พอ เขาจะเลือกคบกับคนที่ทำร้ายจิตใจซ้ำๆ และเมื่อจบความสัมพันธ์นั้น เขาก็จะหาคนแบบเดิมเข้ามาอีก เพราะเขาเริ่มต้นจากความเชื่อผิดๆว่าความรักควรจะเป็นแบบนั้น ความเชื่อแบบนี้ไม่ได้เกิดจากความจริง แต่มาจากการหลอกตัวเองซ้ำๆว่าสิ่งที่เจอคือเรื่องปกติ เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ ทั้งที่ความจริงคือมันไม่ควรเกิดตั้งแต่แรก ในด้านพฤติกรรม เราจะเห็นว่าคนที่โกหกตัวเองมักจะวนอยู่ในสถานการณ์เดิม ทั้งเรื่องงาน ความรัก การเงิน หรือสุขภาพ ไม่ใช่เพราะโชคร้าย แต่เพราะทุกครั้งที่มีปัญหา เขาไม่ได้กล้ายอมรับรากของปัญหา และเลือกจะตัดสินใจต่อไปจากภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นเอง เขาอาจจะเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนคน เปลี่ยนแผน แต่ไม่ได้เปลี่ยนวิธีคิดที่บิดเบี้ยว จึงกลายเป็นการวิ่งเป็นวงกลม คำโกหกที่เราบอกตัวเองเช่น ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ ฉันไม่เหมาะกับสิ่งนั้น ฉันไม่แคร์หรอก หรือ ฉันโอเคกับชีวิตแบบนี้ จะค่อยๆกลายเป็นข้ออ้างที่หยุดไม่ให้เราทบทวนตนเองอย่างตรงไปตรงมา และเมื่อเราหยุดตั้งคำถามกับความคิดของตัวเอง การตัดสินใจก็จะไม่ผ่านกระบวนการไตร่ตรองที่แท้จริงอีกต่อไป มันจะกลายเป็นแค่การทำสิ่งเดิมในรูปแบบใหม่ เพื่อให้ยังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องรู้สึกแย่จากการยอมรับว่าเคยคิดผิด สมมุติเพื่อให้เห็นภาพ เช่นคนคนหนึ่งเคยลาออกจากงานประจำเพราะรู้สึกอึดอัด แต่ไม่ยอมรับว่าปัญหาเกิดจากความไม่กล้าสื่อสารกับหัวหน้า เขาบอกตัวเองว่าองค์กรไม่ดี เขาเลยไปสมัครที่ใหม่ เจอบรรยากาศคล้ายเดิม ก็ลาออกอีก แล้วบอกตัวเองว่างานออฟฟิศไม่เหมาะกับเขา ทั้งที่จริงปัญหาคือเขาไม่เคยฝึกทักษะในการจัดการความสัมพันธ์ในที่ทำงานเลย เขาตัดสินใจทุกครั้งโดยยึดจากมุมมองที่หลอกตัวเองมาตลอดว่า เขาเป็นคนที่โดนกดดัน ไม่ใช่คนที่ต้องปรับตัว พอวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาก็จะไม่มีวันพัฒนาทักษะที่แท้จริง และจะเปลี่ยนที่ทำงานอีกกี่ครั้ง ปัญหาก็จะกลับมาเหมือนเดิม หรือในกรณีของคนที่เคยลงทุนแล้วขาดทุน เขาบอกตัวเองว่าตลาดมันแย่ เขาแค่โชคร้าย ไม่ใช่เพราะเขาศึกษาน้อยหรือรีบเกินไป ครั้งต่อไปเขาก็จะลงทุนอีก โดยไม่เปลี่ยนวิธีคิด เพราะเขายังไม่ยอมรับบทเรียนเดิม การตัดสินใจใหม่จึงเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดซ้ำๆ จนกลายเป็นความเสียหายที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของการที่คำโกหกเล็กๆ กลายเป็นเงื่อนไขหลักของการตัดสินใจ เมื่อเราปิดหูปิดตาตัวเองจากความจริง เราไม่ได้หนีปัญหา แต่เรากำลังสร้างมันซ้ำขึ้นมาในรูปแบบใหม่ โดยมีเราเองเป็นคนวางแผนให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกเรื่อยๆ แบบที่ไม่รู้ตัวเลยว่าต้นเหตุไม่ได้มาจากคนอื่น ไม่ได้มาจากโชค แต่เริ่มต้นจากคำโกหกที่เราเลือกเชื่อทุกครั้งที่ตัดสินใจนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูจนจบ อย่าลืมนะครับ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ความคิดของเราเอง ถ้าคลิปนี้ปลุกพลังในตัวคุณได้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง MindSet ปลุกพลังในตัวคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ